จริงๆชาวพุทธไม่ควรจะมี นะ บ้านไม้เล็กๆมุมบ้านเอาไว้ไหว้เอาไว้ เดินผ่านก็เคารพสวัสดีครับสวัสดีครับ มีเทวดาอยู่หรือ เราเคยเห็นไหม ใช่ไหมมีใครยืนยันแต่พระศาสดาเนี่ยทรงตรัสว่าเทวดาเนี่ยเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เทวดาที่ไหนจะมาอยู่บ้านไม้เล็กๆเก่าๆนะ เวลา เรือนพวกเนี้ยไปอยู่ตามร้านค้าไม่มีใครไหว้เลยแต่พอเอามาปักที่บ้านปั๊บเนี่ยโอ้โหมีคนไหว้เลยเป็นระเบียบอันเดียวกันหมดเลยผ่านจะต้องสวัสดีครับสวัสดีครับกันหมดเลยใช่ไหม พระพุทธเจ้าสอนไหมเราเคยกลับไปเช็คไหม เทวดาเคารพมนุษย์ ผู้มีศีล อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ท้าวสักกะยังประนมมือไหว้ไป